สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel EGA ZONE Official อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้ตัวใหม่นะครับ เป็นรุ่นที่ 6 แล้วนะครับผมกับ EGA TYPE-G6 นั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเก้าอี้รุ่น G6 มันจะมีฟีเจอร์อะไรโดดเด่นบ้างนะครับ ที่เห็นกันตอนนี้เลยนะครับก็คือมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับผมด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวทางขวามือของผมเนี่ยจะเป็นสีแดงออกเลือดหมูนะ สีแบบแดงเข้มๆ แดงน้ำตาล ทั้งหมด 3 สีนี้ก็สามารถที่จะเลือกใช้เลือกซื้อกันได้ตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับผม เรื่องของวัสดุเนี่ยก็จะเหมือนกันทั้งหมด 3 ตัวเลย มาดูที่สีขาวกันก่อนเลยนะครับผมนี่ฮะสีขาวนี่เป็นสีขาวที่ขาวแบบพิเศษมาก ผมไม่เคยเห็นเก้าอี้สีขาวมันขาวแบบทั้งตัวขนาดนี้เลยนะครับผมที่โลโก้เนี่ยจะเป็นตัวสีเทานะครับผมแล้วก็มีโลโก้ EGA ตรงหมอน ด้านล่างก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ Born to Gamer นี่ฮะที่รองเอวเนี่ยเราทำมาเป็นแบบใหญ่นะครับแบบผืนกว้างขึ้นนะฮะเต็มแผ่นหลังมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะพบเจอกันในรุ่นของ EGA Type G3 รุ่นเก่าๆ รุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นแบบหมอนบางๆแบบนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นผืนใหญ่ขึ้นนะฮะใบใหญ่ขึ้นนะครับเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะเต็มแผ่นหลังมากขึ้นนะครับมันจะช่วยดามส่วนด้านหลังเราเนี่ยแบบเต็มที่เลย ตรงนี้ผมชอบมากนะนั่งได้นานขึ้นนะครับส่วนวัสดุหนังเนี่ยสีขาวเนี่ยจะเป็นเหมือน PU นะเป็นหนัง PU นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่หนังแบบเหมือนรุ่นก่อนๆที่มันจะเป็นหนังแบบหนังแข็งๆแน่นๆแบบอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้มันจะเป็นหนังที่ออกจะเป็นหนังเทียมอะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่า synthetic อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หนังเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกเหมือนมันนุ่มนุ่มขึ้น แล้วมันรองกับ Memory Foam ที่เราใส่เข้ามาด้วยนะครับ เบาะนึงเนี่ยเป็น Memory Foam นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะทำให้นุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันเนี้ยเราต้องไปลองนั่งแล้วก็ test เองนะครับ จากความรู้สึกของตัวเองนะครับ แต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่านุ่มขึ้นเยอะมากนะครับตัวนี้ที่รองมือเนี่ยนะครับผมที่รองแขนเนี่ยมันจะเป็นแบบ 4D 4 direction นั่นเองนะครับ มันจะสามารถปรับอย่างนี้ได้นะฮะซ้ายกลางขวาอย่างนี้นะครับผมปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขยับด้านซ้ายด้านขวาได้ อย่างนี้แน่เอาเข้าตัวก็ได้เอาออกจากตัวก็ได้นะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับขึ้นหน้าลงหลังอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอิสระมากนะฮะตัวที่รองแขนตรงเนี้ยมันจะเป็นสีขาวหมดเลยขาวหมดเลยฮะขาวโจ้เลยนะด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะมีโลโก้ของ EGA นะครับผมในส่วนของสีขาวเนี่ยก็จะเป็นตัวโลโก้สีเทาพิเศษสุดเลยก็คือเรื่องของตัวล้อเนี่ยนะครับผมล้อมันจะเป็นล้อสีขาวด้วยนะครับแล้วก็ตัวขาเก้าอี้เนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับผมคือเรียกว่าขาวหมดเลยแทบจะไม่มีส่วนไหนเป็นสีดำเลยนะครับในการปรับเอนนอนเนี่ยตัวนี้สามารถทำได้ถึง 180 องศาเลย ก็คือนอนราบไปเลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะโยกเก้าอี้ได้ด้วยนะฮะถ้าเราดึงตัวคันโยกตรงนี้ด้านข้างขวามือนี่นะครับตรงเก้าอี้เนี่ยถ้าดึงออกเนี่ยตัวเก้าอี้เนี่ยมันจะโยกเราสามารถที่จะ กดเข้าไปเนี่ยเพื่อล็อกตัวเก้าอี้ไม่ให้โยกได้นะครับผมนี่สุดยอดมากนะฮะแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับขึ้นแล้วก็ลงได้สำหรับตัวเก้าอี้นะฮะนี่สามารถปรับขึ้นได้อย่างนี้ ส่วนเรื่องของการรับน้ำหนักนะครับตัวเก้าอี้เนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมขึ้นไปเลยนะครับผมแล้วก็เหมาะกับคนที่สูง 160 ขึ้นไปนะจนถึง 190 180 เนี่ยสบายๆเลยนะเพราะตัวนี้เนี่ยมันกว้างมากนะฮะหลายคนก็อยากจะทราบแล้วว่าขนาดของเก้าอี้เนี่ยมันขนาดไหนนะครับเราจะมาวัดกันสดๆเลยนะครับผมด้วยนี่ฮะตลับเมตรนี่ผมพกมานะครับ มาดูที่ความกว้างของตัวเก้าอี้ตรงนี้นะครับกว้างสุดเลยนะครับผมความกว้างสุดเลยนะครับจะอยู่ที่50เซนติเมตรนะครับผมไหล่กว้าง50เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ความยาวของเบาะตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะวัดกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับอยู่ที่82เซนติเมตรนะครับผมความยาวเบาะนี้นะฮะอยู่ที่82เซนติเมตรนะครับส่วนความลึกของเบาะล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะความลึกของเบาะจะอยู่ที่ 58.5 เซนติเมตรนะครับผม 58.5 เซนติเมตรนะฮะความกว้างของเบาะนะครับผมมันกว้างพอไหมนะผมเป็นคนตัวใหญ่มากนะมันจะตั้งได้สบายไหมเดี๋ยวเราวัดกันตรงนี้เลยนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 53.3 เซนติเมตรนะครับผมความกว้างของเบาะนะครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของ dimension นะฮะแบบทั่วไปของเก้าอี้นะครับผมก็ลองไปวัดไซส์กับตัวเก้าอี้ของตัวเองที่ใช้อยู่ก็ได้นะครับผมว่ามันเหมาะกับเราไหมทีนี้เรามาดูในเรื่องของความยาวของที่รองแขนนะครับมันจะ ยาวแค่ไหนนะครับ ปึ๊บความยาวที่รองแขนตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ 26.6 เซนติเมตรนะครับส่วนความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมส่วนการปรับความสูงความต่ำเนี่ยมันจะบวก 10 เซนติเมตรนะครับผมนี่ฮะมันสามารถปรับได้แล้วก็สามารถที่จะปรับได้เป็นขั้นๆอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะล็อกไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะครับประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับที่รองแขนนะครับส่วนความสูงของเก้าอี้นะครับถ้าเราปรับสูงสุดล่ะจากล้อนะครับจนถึง ข้างบนสุดนะครับจะอยู่ที่ 130 เซนติเมตรนะครับ130 นี่ก็คือเราปรับขึ้นสุดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราปรับเบาะลงไปอีกเนี่ยมันก็จะลบไป 10 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับก็จะอยู่ที่ 120 เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็น dimension ทั้งหมดของเก้าอี้นะครับเรียกว่าเป็นข้อมูลสำคัญของเก้าอี้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัวสีขาวตัวสีดำก็จะเป็น texture เหมือนกับตัวสีขาวเนี่ยแหละนะครับผมก็จะมีลวดลายของโลโก้นะฮะเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เบาะเนี่ยก็จะเป็นสีดำทุกอย่างก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมสเปคต่างๆนานานะครับก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผมนี่ฮะมันก็จะเป็นสีดำล้วนหมดเลยนะครับอ่ะสีดำไปแล้วนะฮะเราไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะมาดูที่สีแดงบ้างนะครับผมสีนี้เราจะเห็นใน G3 ของเรานะครับเป็นสีเดียวกันเลยนะครับผมแต่ว่า วัสดุเบาะหนังเนี่ยโหมันเราเปลี่ยนให้เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับผมตัวสีแดงนะครับผมมันก็จะมีตัวสีดำเนี่ยนะฮะเป็นสีดำมาตัดบ้างนะฮะนิดหน่อยนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนกันเลยนะครับผมปรับเอนปรับอะไรได้เหมือนกันหมดนะครับผมส่วนล้อเนี่ยตัวสีขาวจะพิเศษหน่อยอย่างที่ผมบอกไปนะครับล้อตัวสีขาวเนี่ยมันจะเป็นสีขาวหมดเลยนะแต่ถ้าเป็นตัวสีดำกับตัวสีแดงเนี่ยล้อก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับเก้าอี้ G6 ทั้งหมด 3 สี นะครับผมใครชอบสีไหนก็เลือกใช้สีนั้นนะครับผมมันวางจำหน่ายแล้วนะสามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับหรือว่าใครหาไม่เจอจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการซื้อไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเก้าอี้ EGA TYPE-G6 นะครับผมในคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรนะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ